การที่เราตีได้ไกลและตรงจะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้และสนาม golf เป็นอย่างมาก และวันนี้ผมมีโปรระดับ NCAA และเคยชนะถึง 5 รายการ และปัจจุบันเล่นอยู่ที่ไทย lpga ทัวร์โปรท่านนั้นก็คือโปรออม ศศิกาญจน์ สมบูรณ์ทรัพย์ครับ โปรออมครับการที่เราตีได้ไกลและตรงเนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างไรเวลาเราออกทัวร์ครับ
การที่เราตีไกลขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกมของเราง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่นพาร์ 5เราอาจจะสู้ 2 on ได้ หรือว่าพาร์ 4เราจะขึ้นในระยะที่สั้นลงได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ออมก็จะมีเทคนิคพิเศษที่จะมาสอนทุกคนค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเทคนิคของโปรออมนั่นคืออะไรไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะให้โปรออมตีแบบธรรมดาก่อน
ได้
ลูกนี้เสียงดีมากเลย ที่เครื่อง GC Quad เนี่ยระยะ carry นั้นออกมาที่ 251 หลา แล้วก็ ball speed นั้นอยู่ที่ 143 ซึ่งถือว่านี่เป็นแบบตีแบบปกติ
ค่ะ ใช่
ทีนี้โปรออมครับลองโชว์เทคนิคพิเศษของโปรออมหน่อยครับ
ได้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะจับ grip ให้ strong ขึ้นจากธรรมดานะคะ เป็น strong ใช่ ถ้ายืนของเราเนี่ย เราจะยืนปิด แปลว่าดึงเท้าขวาลงมาหน่อยหนึ่ง สวิงปกติเลยค่ะ กว้างๆ แต่ว่า key หลักของเราเลยนะคะ ก็คือ ตอน downswing จะกดดีดและก็หมุนค่ะ
ground force นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ก็คือกดใช่ไหมดีดแล้วก็บิด
ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองดูเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ฟังจากเสียงเนี่ยรู้เลยว่า ball speed ลูกนี้เพิ่มระยะ carry ครับเพิ่มขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้260 หลา carry แล้ว ball speed เนี่ยก็ขึ้นมา 2 ไมล์ครับก็คือ 145.6 2 ไมล์กว่าด้วยซ้ำไป
ค่ะ ใช่
โอ้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยเห็นได้ชัดเลยนะครับโปรออมว่าเพิ่มระยะได้อย่างแน่นอนทีนี้โปรออมลองฝาก
ใช่ค่ะ
key หลักๆนิดนึงครับว่าวิธีการเพิ่มระยะเนี่ยทำอย่างไร
ได้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเราจะยืนปิดนิดนึงเพื่อเพิ่มการตี draw เข้าไป แต่ว่า key หลักๆสำคัญเนี่ยก็คือการที่เราใช้ ground force คือเราจะกดเท้าซ้ายตอน down swing นะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมา แล้วก็พร้อมกับหมุนเอวไปด้านหลังค่ะ
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับวิธีการตีได้ไกลและเพิ่มระยะนั่นนะครับก็คือกดดีดแล้วก็บิดไปลองทำดู